มาแล้วครับขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ที่ 32 ชุมทางหาดใหญ่กรุงเทพนะฮะตอนนี้ขบวนรถธรรมดาที่ 261 ของเราจอดหลีกอยู่ที่สถานีนครชุมนะครับผม ขบวน 32 กำลังจะผ่านสถานีนครชุมนะ มาดูว่าเป็นฮิตาชิ เบอร์อะไรนะครับผม ก็มาแบบนิ่มๆเลยนะ ฮิตาชินะครับฮิตาชิ ฮิตาชิ 4505 โอ้โหสีสวยมากครับ เป็นสีเดิมๆเลยนะ โอ้โห